วันนี้ก็มาอยู่กับเจ้า Mount to Coast H วัน นะครับผม เรียกได้ว่าเป็นรองเท้าที่แบบว่าเป็นไฮบริดนะ เป็น Road to Trail นะครับ ก็คือวิ่งทางเรียบได้แล้วก็วิ่ง trail ได้นิดหน่อย ไม่ใช่เอาไปวิ่ง trail จริงจังลุยโคลนหรือว่าไปลงงาน trail จ๋าอะไรขนาดนั้นไม่เหมาะนะ ไม่เหมาะนะ เป็น trail ได้นิดหน่อยนะครับผม อารมณ์เหมือนวิ่ง จริงๆวิ่งบน City Run กทม แล้วก็เหมือน trail อยู่นะ <laughs> อะไรประมาณนั้นแล้วกัน ลองจินตนาการดู ไม่แนะนำให้ไปลุยโคลนนะครับ เรามาดูกันดีกว่า นี่ครับผม เรียกได้ว่าวันนี้วันแรกที่เราจะใส่กันเลย ที่เดิมนะฮะ ที่สวนรถไฟ โอ้โห เรียกได้ว่ามาทุกวันนะฮะ แต่วันนี้จะให้ผมมาวิ่งสามชั่วโมงก็คงไม่ไหวแล้วนะ ให้ผมพักบ้างนะ วันนี้เดี๋ยวก็จะมาลองเบาๆกับเจ้าตัว H วัน นี้แล้วกัน ให้ดู detail ครับ สวยมากนะฮะ งาน detail คือเบื้องหลังของแบรนด์นี้ไม่ธรรมดานะครับ เรียกได้ว่าเป็นรวบรวมเหล่าอเวนเจอร์ของวงการดีไซเนอร์วิ่ง หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับแบรนด์ยักษ์ใหญ่มาเยอะแยะมากมายเลยครับ เบื้องหลังของแบรนด์ Mount to Coast เนี่ยครับ เรียกได้ว่าเป็นแก๊งอเวนเจอร์เลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปทำความรู้จักกับแบรนด์นี้กันอีกทีนะ เบื้องต้นนะครับ สำหรับเจ้าตัว H วัน เนี่ย จะเป็นเทคโนโลยีจูนฟิตเหมือนกัน ก็คือมีล็อกหน้าเท้าแบบนี้ แล้วก็ล็อกกระชับข้อเท้าแบบผูกเชือกปกติที่เราเจอกันนะครับ ซึ่งผมไปลองมาแล้ว เรียกได้ว่า โอ้โห ใช้งานได้ดีเลยอะ แล้วก็สบายมากๆนะครับ ตัวนี้ support มาได้ดีมาก ตัวนี้จะอยู่ที่ drop หกนะ drop หกเนี่ยจะเหมาะกับคนที่ลงกลางเท้าถึงปลายเท้า อ่า ใครที่อยากปรับท่าวิ่งไม่อยากลงส้นอะไรอย่างเงี้ย แนะนำให้หารองเท้าที่เป็น drop หกนะครับ แตกต่างจาก drop แปด drop แปดคืออะไร drop แปดเนี่ยจะลงส้นได้จะอะไรได้จะ support หมดนะฮะ มาในแนวคิดนะครับของแบรนด์เนี้ย Mount to Coast ก็คือว่า เฮ้ย ทำไมแต่ละแบรนด์นี้ออกแบบรองเท้าวิ่งระยะใกล้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่แบรนด์เนี้ยเขามีแนวคิดที่ว่า เฮ้ย เราอยากทำรองเท้าให้แบบนักวิ่งระยะไกลมั่งอะ ที่ ห้าสิบ กิโลถึง ร้อย โลขึ้นไปอะ มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของ Mount to Coast นะครับ อ่ะ คร่าวๆพอนะ คร่าวๆก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาทำความรู้จักกันแบบเจาะลึกกันอีกทีนี่ครับ เป็นตัว H วัน แล้วที่สำคัญคือวัสดุของเจ้าตัว H วัน เนี่ยทำมาจาก Kevlar นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นวัสดุที่แบบว่าอะไรนะ ชนิดเดียวกับที่ทำอยู่ในแบบอะไรนะ เสื้อเกราะกันกระสุน โอ้โห วันนี้มาอยู่ในรองเท้าวิ่ง อื้อหือ ต้องเรียกได้ว่าทนทานแน่นอนนะ แต่ก็ไม่แนะนำให้ใครไปหาอะไรมาทดสอบนะ <laughs> เออ อารมณ์แบบว่ากันรอยข่วนของหินของกิ่งไม้ของเศษอะไรอย่างเงี้ย ได้ดีมีความทนทานนะครับ เนี่ยเรียกได้ว่า โอ้โห วัสดุไม่ธรรมดาเลย ราคาค่าตัวก็อยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม เรียกได้ว่าแบรนด์เนี้ยต้องซื้อแบบไม่มีส่วนลดกันเลยทีเดียวนะครับ แต่วันนี้เรามาลองวิ่งกัน นี่ให้ดูพื้น เนี่ยนะครับ ไม่แนะนำให้ไปลุยโคลนนะ เพราะว่าดอกยางเนี่ยมันแค่สองมิลเองอะ เออนะ ให้วิ่ง city run บ้านเราวิ่งตามสวนบ้านเรานี่ก็พอเพียงละ และที่สำคัญคือนี่ครับ เทคโนโลยี Cycle Cell นะครับ โห เรียกได้ว่า เขาบอกว่ามีความแน่นและเด้งนะครับ และทนทานนะครับ อายุการใช้งานเนี่ย ยาวนานกว่าพีบ้าเป็นเท่าตัวนะ ที่เขาเคลมไว้นะครับ ทำมาจากวัสดุอินทรีย์วัตถุนะครับ มารีไซเคิลนะครับ เป็นโฟมตัวเนี้ย เนี่ย เป็น Cycle Cell เนี่ย นะ เด้งจัดเลยอะ เห็นป่ะ แค่จับแค่บีบเมื่อกี้นิดเดียวเด้งเลย โอ้โห <laughs> หลุดมือก็บอก <laughs> เนี่ยครับ ทำมาจากวัสดุอินทรีย์นะครับ มารีไซเคิล นี่คือผมจับขี้อยู่นะ วัสดุอินทรีย์ <laughs> นี่คือผมจับขี้อยู่ใช่ไหม <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองกันนะ ว่า feeling มันจะเป็นยังไง ที่สวนรถไฟ โอ้โห เรียกได้ว่ามาทุกวัน <laughs> มาทุกวันนะ อันนี้ก็ให้ดูความทนทานนะ มาพร้อมโปสเตอร์นะครับ ในการโฆษณานี่ เป็นไง Mount to Coast นะครับ นี่ครับ ทุกพื้นผิวนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่า All Terrain นะครับ นี่เป็นไง วิ่งไปเถอะ เจ็ดร้อยสามสิบ ไมล์ หกร้อย ไมล์ การันตีเป็นพันกิโลนะครับ ให้ดูครับ แหม ปะ เห็นขนาดนี้แล้ว เริ่ม เริ่มคันขาแล้วนะ หลังจากปรึกษาแอดมินทั้งเจ็ดคนแล้ว วันนี้ได้ถึงเวลาวิ่งแล้ว มาเจิมกันครับ กับเจ้าตัว H วัน ครับ เดี๋ยวความรู้สึกจะเป็นยังไง โปรดติดตามกันต่อด้วยนะครับผม แนะนำว่ายังไงต้องบวกครึ่งไซส์จากปกตินะ หรือ หนึ่งจุดห้า จากเท้าจริงนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาวัดให้ดูเลย เนี่ย เหลือเท่านี้เองนะฮะ เหลือเท่านี้เองนะครับผม ยังไงต้องเผื่อนะครับ ยังไงต้องเผื่อครึ่งไซส์จากปกตินะ หรือ หนึ่งจุดห้า จากเท้าจริง เพราะว่ารองเท้าเนี่ยเป็น drop หก พอเป็น drop หกเนี่ยเป็นเป็นรองเท้าที่เหมาะกับการที่ลง อ่า ตั้งแต่กลางเท้านะ ยันปลายเท้า เพราะว่าพอเราลงกลางเท้าแล้วเรากิ้งไปเนี่ยนะครับ มันมีโอกาสที่จะชนได้มาก เนี่ยดูเหลือแค่นี้เอง นี่ขนาดเผื่อนะ ไม่แนะนำให้ใส่ตรงนะครับ ไม่แนะนำให้ใส่ตรงนะ อืม ถ้าใครจะไปใส่ในชีวิตประจำวันใส่เป็นไลฟ์สไตล์ด้วยครับ ก็แนะนำว่าให้เผื่อไว้นะ หนึ่งจุดห้า จากเท้าจริงนะครับ แล้วก็คนเท้ากว้างเท้าล้มอะไรเนี้ยใส่สบายเลย เพราะว่าหน้าเท้าเนี่ยกว้างดีมากนะครับ เมื่อวานนะผมวิ่ง half ใช่ไหม ปกติอะ นะครับ ปกติเนี่ยเท้าซ้ายเนี่ยผมยาว สองสามเก้า นะฮะ เท้าขวาผมยาว สองสามเจ็ด นะ แล้วก็ความกว้างของเท้าเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ นะ ประมาณเนี้ย เก้าสิบ นะ พอเมื่อวานน่ะวิ่งไปใช่ไหม ยี่สิบเอ็ด โล สาม ชั่วโมงเนี่ย แล้วก็เดินไปห้างสรรพสินค้าไปอะไรเงี้ย ปรากฏว่า โอ้โห เท้าของผมเนี่ยขยายมาเป็นเซนเลยนะ จากความกว้างของเท้าเนี่ย เก้าสิบ ใช่ไหม เป็นร้อยกว่านะครับ แล้วก็ความยาวของเท้าเนี่ย ข้างเนี้ย หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะ ขยับไปเป็น สองร้อยสี่สิบสี่ นะครับผม แล้วก็ข้างเนี้ยจากร้อยเฮ้ย สองร้อยสามสิบเก้า เอ้ย ร้อย สองร้อยสามสิบเจ็ด เป็น สองร้อยสามสิบเก้า นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเท้าขยายจริงนี่คือไม่ได้มโนนะ เพราะว่าไปวัดที่ซุปเปอร์สปอร์ตมา อ่า คือเราอยากรู้ไง เพราะว่านั้นมีความรู้สึกเลย โอ้โห วิ่งมาสามชั่วโมงแล้วรู้สึกเท้าบวมๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปลองวัดดู ปรากฏว่า เฮ้ย มันบวมจริงว่ะ นะ ยังไงการเลือกไซส์รองเท้าก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เลือกให้ดีนะครับผม และที่สำคัญคือปกติอะผมเผื่อที่ สองห้าห้า นะ เนี่ยคือผมเผื่อแล้ว ปรากฏว่าเครื่องแม่งแนะนำให้ผมไปใส่ไซส์ สองหกศูนย์ <laughs> เรียกได้ว่าเท้าใหญ่เท้าโตเลยทีเดียวสำหรับคนที่วิ่งไกลๆนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจรุ่น H วัน นะครับ ก็บวกจากปกติครึ่งไซส์นะ หรือบวก หนึ่งจุดห้า จากเท้าจริงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอวิ่งเนี่ยเท้ามันขยายจริงๆนะครับผม ไปลุยกันดีกว่า สวยเนาะ เมื่อมาอยู่ที่เท้าแล้วเป็นไงบ้างครับ โห สวยนะ สวยมาก ใครที่หารองเท้าที่แบบไลฟ์สไตล์ด้วยอะไรด้วยนี่ผมว่าคู่นี้เหมาะนะ เออ ใส่เที่ยวใส่ทำงาน ใส่วิ่งได้ คุ้มว่ะ สวยงามจริงๆครับผม ใส่สบายมาก คนเท้าล้มเท้าแบนนี่ ต้องบอกว่าเอาอยู่ หน้าเท้าตรงนี้แบบว่าเนี่ย สบายมากอะครับ แล้วก็เสน่ห์ของรองเท้า drop หกเนาะ มันจะบังคับให้แบบเนี่ยลงเต็มเท้า แล้วก็กลิ้งไหลไปนะครับ ใครที่อยากจะปรับการวางเท้านะ มีนิสัยลงส้นอะไรเงี้ย ลองไปหารองเท้า drop หกนะฮะ มาวิ่งเยอะๆนะครับ แตกต่างจาก drop แปดอะ อย่างที่บอกคือมันจะลงได้ตั้งแต่ต้นเท้ากลางเท้ายันปลายเท้า แต่พอเป็น drop หกเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นจุดที่แบบสมดุลสุดๆแล้วในการวิ่งก็คือแบบเนี่ยลงเต็มเท้าแล้วก็กลิ้งไหลไป โอ้โห ต้องเรียกได้ว่า ชอบมาก ผมเป็นคนชอบรองเท้า drop หกมาก แล้วพอ พอดูครับ มาอยู่ที่เท้าแล้วสวยนะ แล้วโฟมนี่มีความ แน่น และเด้ง แล้วก็นุ่ม โอ้โห เรียกได้ว่าเป็น feeling ที่โคตรชอบแบบนี้ เป็น feeling ที่โคตรชอบเลยนะครับผม แหมอยากให้ทุกคนลองจริงเลย ผมว่า อาร์ วัน แม่งเฟี้ยวนะ H วัน นี่น่าสนใจมาก เดี๋ยวไปวิ่งกันเลยดีกว่าครับ พอมาอยู่กับที่เท้าแล้วมันสวยนะ และรับรองว่าไม่ซ้ำใครแน่นอนนะฮะ โอ้ย นะ ไม่เกินไม่เกินพรีเมียมแน่นอนวันนี้ครับ นะครับ แล้วเหมือนสวรรค์จะเป็นใจครับ เมื่อผมรู้ว่าเอารองเท้าไฮบริดมาลองเนี่ย จอดรถไกลไกลนะฮะ วันนี้คนเยอะมากครับ จอดรถไกลไกลนะครับ เนี่ย เรียกได้ว่า <laughs> ได้ลอง ได้ลองตั้งแต่พื้นคอนกรีต พื้นลาดยางมะตอย พื้นดิน พื้นตลาด พื้นอะไรกันไปเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่า โอ้โห เหมือนรู้อะว่าเราจะเอารองเท้าประเภทนี้มานะครับผม แล้ววันนี้ที่จอดรถแบบว่าคนเยอะมากอะเดี๋ยวเราลองไปวิ่งดูนะครับผม feeling เนี่ยในการเดินเนี่ยต้องบอกว่ามั่นคงดีมากๆนะครับ เอาจริงนะ ดีกว่า ดีกว่าตัว All Terrain ที่เพิ่งออกมาแบรนด์ดังอะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ อย่าว่ากัน แต่ถ้าส่วนตัวผมผมชอบ feeling นี้มากกว่า โหอยากให้ลองจริง เป็นอีกคู่หนึ่งที่แบบขนาดยังไม่ได้วิ่งนะ เดินเดินยังดีขนาดเนี้ย เอาง่ายๆ เดินยังดีขนาดเนี้ย วิ่งอ่ะจะขนาดไหนนะครับผม เรียกได้ว่าชอบมากๆนะครับ เดี๋ยวไปลองกันเลยดีกว่า ดูครับ คนเยอะมากครับวันนี้ ต้องบอกพอมาวิ่งแล้วนะครับ เป็น feeling ที่สนุกมาก เราจะรับรู้ได้เลยว่ารองเท้ามีความหนานุ่มนะครับ แล้วก็เด้งนะครับ เด้ง support สนุกครับ เป็น feeling ที่สนุก ถ้าใครคิดว่า เฮ้ย ไอตัว Evo เอ็กซ์ แอล มัน มันดูไม่มีอะไร ตัวนี้มันเหมือนแบบ มันเติมส่วนนั้นมาฮะ นี่ขนาดเป็นแบบไฮบริดนะ แต่ feeling โฟมนี่สนุกมาก คนเยอะมากครับวันนี้ ทำความเร็วได้เนี่ย นี่วิ่งอยู่ห้าครึ่งนะฮะ โอ้โหไปได้เลยยาวๆเลย ใช้ได้ครับคู่นี้ H วัน หุย วาวซ่า คู่นี้เรียกได้ว่าวาวซ่ามากครับผม ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับกับเจ้าตัวนี่ครับ Mount to Coast H วัน นะครับรองเท้าไฮบริดครับ ต้องเรียกได้ว่าเหมือนใส่ super shoe วิ่งเลยว่ะ แม่งแบบเด้งมาก เด้งสนุกมากนะครับ แล้วก็วันนี้ได้ test pace ลึกๆละ อย่างเช่น pace สี่นะครับ มีอาการร้อนฝ่าเท้าเร็วกว่าเจ้าตัว อาร์ วัน นะครับผม แต่โดยรวมเนี่ย ถ้าใช้ตามตอบโจทย์ทำมาขนาดนี้นะ ถ้า คงที่ที่ pace ห้าอย่างเงี้ยโอ้โหก็เร็วใช่เรื่องนะ เออเร็วใช่เรื่องนะอ่ะคุณลองคูณดิห้าใช่ไหมห้าห้ายี่สิบห้าห้าโอ้ sub sub one นี่ได้สบาย sub ห้าห้านี่ได้สบายนะครับตัวนี้แต่ถ้าผมลองกดที่ pace สี่ลึกๆเป็นต้นไปเนี่ยนะตั้งแต่สี่สามศูนย์สี่อะไรเป็นต้นไปนะมีอาการร้อนนะมีอาการร้อนฝ่าเท้าตรงช่วงนี้นะครับนี่ก็เรียกได้ว่าให้ดูกันแบบแล้วดูพื้นทนมากนะวันนี้โอ้โหดูครับแนวใหม่จริงๆครับวันนี้เรามารีวิวกันไปจบที่ตรงนี้เลยสวยมาก feeling ดีมากอะนะเชียร์เป็นรุ่นที่รักรักมากแล้วตอนนี้มีความรู้สึกว่าอยากใส่ทุกวันเลยอยากใช้นิสัยเดิมๆเลยอยากซื้อเพิ่มเลยอะนะฮะเนี่ยทุกคนก็จะงงว่าเฮ้ยแล้วมึงใส่อะไรอยู่วะตอนนี้นี่ฮะผมเดินใส่ข้างเดียวแล้วก็เดินถือรองเท้าเอาจบแบบนี้แหละนะเอารีวิวกันแบบนี้แหละนะสดๆนะครับ <laughs> แบบช่องกูแบบอะไรก็ได้แล้วนะตอนนี้คือช่องอะไรก็ได้แล้วนะครับเรียกได้ว่ามากันแบบเรียลลิตี้นะสดๆดิบๆเพราะว่ามันสนุกนะมันไม่อยากปล่อยความรู้สึกไปนะฮะเรียกได้ว่า <laughs> ก็เขินนะถามก็เขินนะแต่รองเท้ามันดีจริงมันดีจนถึงขนาดแบบเราวิ่งเสร็จแล้วเราต้องพูดในทันทีเลยเพราะว่ามันสนุกมากครับสำหรับ Mount to Coast H วัน นะครับและใส่เดินใส่เที่ยวใส่ชีวิตประจำวันผมว่าเป็นอะไรที่ลงตัวสุดๆนะครับผม พูดขนาดนี้ไปหามาลองเถอะจริงๆสวยด้วยใส่จริงก็ดีนะทนมากดูพื้นไม่สึกไม่อะไรเลยนะครับนะก็วันนี้กะ <laughs> กะมาแบบชิลๆเปื่อยๆ recovery เลยเพราะเมื่อวานเพิ่งวิ่ง half ไปแต่ปรากฏว่ามันสนุกมันสนุกแล้วมัน feel good มากมันผมมีความสุขอะผมไม่เคยซื้อรองเท้าเข้าเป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 ้าแบบนี้มาเลยอะนะแต่ตั้งแต่เปิดต้นปีมานะโหเรียกได้ว่าประทับใจกับแบรนด์อะไรก็ไม่รู้อะที่เราไม่ได้รู้จักเลยอะนะแต่มันทำให้เรารู้สึกได้ขนาดนี้คือผมชอบมากนะครับแล้วคือแบบ support เท้าได้ดีมากอะไรอย่างเงี้ยเย็นสบายวันนี้อากาศดีด้วยคือทุกอย่างมันดีไปหมดรองเท้าก็ดีนะครับอาการก็ดีความฟิตเริ่มกลับมาดีขึ้นแล้วฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Mount to Coast H วัน ครับผมอือหือต้องมีต้องมีจริงๆยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับอีกหนึ่งรุ่นที่เรียกได้ว่าพบเพชรในตม <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ เออ พบอีกหนึ่งยอดเพชรงามอีกหนึ่งเม็ดนะฮะสำหรับ Mount to Coast H one ครับ สวยมากจริงๆ feeling การวิ่งนี่มีทุกอย่างนะครับ แน่นเด้งนุ่มมาครบมาเต็มด้วยนะครับ เรียกได้ว่า โอ้โห ถ้าเป็นอาหารต้องบอกว่าระดับมิชลิน <laughs> เวอร์อีกแล้วนะครับ ให้ดูพื้นครับ หลังวิ่งจบไปวันนี้ดูครับ อือหือ เป็นไงครับ ความทนทานครับ แล้วก็ระบายอากาศได้ดีมาก ดูจากเหงื่อผมดิ ซกขนาดนี้นะครับ เนี่ย แต่แบบรองเท้านี่เรียกได้ว่าไม่เปื้อนไม่เปียกไม่เลอะเลยอะนะครับ โฟมดีมากเลยว่ะ เนี่ยครับ แต่วิ่งเสร็จแล้วจะมียับยับอย่างนี้นะ อ่า ตอนแรกยังไม่มีนะ อืม ตอนแรกยังไม่มีนะครับ ให้ดู เนี่ยครับ ก็จะมีรอยยับของโฟมหน่อย โอ้โห จะกดมันมากครับ งานประกอบยอดเยี่ยม detail รายละเอียดครับ ราคาค่าตัวก็ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ ไม่มีลงแพลตฟอร์มออนไลน์นะ ต้องไปที่หน้าช็อปหรือร้านตัวแทนเท่านั้น ซึ่งเท่าที่ผมเห็นรู้สึกว่าจะมีที่ร้าน Run to Paradise นะครับสำหรับ Mount to Coast ตัว H one ครับผม สวยมาก งานพรีเมียมมากแล้ววันนี้ เอามาใส่นี่โห มีแต่คนชมว่ารองเท้าสวยนะครับ อือหือ ไปหามาลองกันเถอะทุกคน มันดีเลิศจริงๆคู่นี้ โอ้โห ชอบอะ มันมีสองสีใช่ไหม อยากได้อีกเลยอะ แต่อีกสีนึงรู้สึกจะหมดแล้ว โห แต่ชอบจังเลยอะ <laughs> คนเท้ากว้างเท้าล้มใส่ได้สบายนะครับผมใส่ได้สบายดูความโป่งของวัสดุดีครับ อือหือ วิ่งสนุกจริงว่ะ วิ่งสนุกจริงนะครับผม แล้ว drop หกด้วยนะครับ เหมาะมากใครอยากปรับพฤติกรรมการวิ่งนะ ที่มีการลงส้นอะไรอย่างเงี้ย มาใช้รองเท้าที่มี drop หกแบบเนี้ย แล้วมันแบบ flow ดีมาก มันไหลดีมากครับ โห วางเท้าไปแล้วกิ้งวิ่งสนุก เด้งพุ่ง โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ ไปอยู่ไหนมาเนี่ย ทำไมถึงเพิ่งรู้จักผม Mount to Coast ครับ อีกหนึ่งรุ่นครับ ยังไงฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ ควักหน่อย ควักนิดนึง ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แต่คุ้มมาก พรีเมียมมาก high-end มากสำหรับ Mount to Coast นะครับ อื้อหือ ดูงานดิ สวยนะครับ เอาละเพื่อนๆ เริ่มอยู่ไม่สุขกันแล้วใช่ไหม ยังไงก็รีบไปหารีบไปจับจองกันนะ ถ้ามีไซส์รีบจัดนะครับ รีบจัดเป็นอีกหนึ่งคู่ เดี๋ยวผมว่ามาแรงแน่นอน ผมว่ามาแรงแน่คู่เนี้ย แล้วรับรองว่าเดี๋ยวจะเป็นกระแสนะครับ จะเป็นกระแสมากๆสำหรับ Mount to Coast ฝากไว้ด้วยครับผม เชื่อผม ซื้อ